สวัสดีค่ะ Ladda pa tour นะคะ วันนี้จะพามาชม Royal The Royal Palace ก็หรือ อ่า เอ่อกษัตริย์นะคะ คือวังพระราชวังของกษัตริย์นอร์เวย์นะคะ พระราชวังนี้ตั้งอยู่สุดถนนโจฮานนะคะ สุดถนนโจฮาน โจฮาน โจฮาน คานโจฮาน ซึ่งเป็นถนนช้อปปิ้งค่ะ เป็นพระราชวังที่ใหญ่มาก แล้วก็เป็นพระราชวังที่อยู่แบบง่ายๆนะคะ ก็คือไม่มีรั้วรอบขอบชิดอย่างไทย พระราชวังนี้สร้างเสร็จในปีคศหนึ่งแปดสี่เก้านะคะ สร้างขึ้นในศตวรรษที่สิบเก้าค่ะ เป็นที่ประทับของกษัตริย์ องค์ปัจจุบัน และ King ฮากอน King ฮากอนที่เจ็ดเป็นกษัตริย์องค์แรกที่ประทับอยู่ที่นี่นะคะ ที่ประทับอยู่ที่วังนี้นะคะ นะคะ ปัจจุบันเป็นที่ประทับของกษัตริย์องค์ปัจจุบันและพระซอนย่าและราชินีซอนย่าค่ะ ซึ่งอยู่ที่นี่ ส่วน รอบๆนี้ก็จะเป็น เป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดรองลงมาจากของนอร์เวย์รองลงมาจาก วิกเกอร์แลนด์นะคะ ใหญ่ที่สุดจากนอร์เวย์รองลงมาจากวิกเกอร์แลนด์นะคะ ค่ะ ก็จะพามาดูใกล้ๆนะคะ คือนี่คือทางเข้าของวังนะคะ แล้วก็มีทหารรักษาพระองค์อยู่หน้าวังแค่คนเดียวค่ะ ทหารแค่คนเดียว แล้วก็มีเดินตรวจ เวียนยามมาหน่อยนี่ค่ะ เห็นไหมมีแค่คนเดียว ไอ้รูปหล่อเห็นไหมคะ ทหารอยู่นี่ แล้วก็มีเดินตรวจเวียนยามมาแค่นี้ค่ะ ไม่ได้มีไม่ได้มีมากมายเหมือนบ้านเรา บ้านเราต้องมีรั้วรอบขอบชิดอีกมากมาย นี่มีแค่ทหารเดินเปลี่ยนผลัดเปลี่ยนกันแค่นี้ หนึ่งสองสามสี่ห้ามีแค่เดินแค่ห้าคนแล้วก็ อุ้ย แล้วก็ นี่ค่ะ มาสองนี่ค่ะ แล้วก็คนนี้ เขามาเปลี่ยนเวรกันหรือไงไม่ทราบค่ะ ก็ทำนี่ค่ะ มีแค่สามสี่ห้าหกมีแค่หกคนเองค่ะ รอบรั้ววัง อ๋อเปลี่ยนเวรยืนตรงนี้ค่ะ นี่คือการเปลี่ยนเวรยืนตรงนี้ แล้วก็กลับไป อืมกลับไปเข้าแถวเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้ค่ะมีแค่ห้ามีแค่หกคนเท่านั้นเองที่อยู่หน้าวัง แค่นี้เลย แค่นี้เลยจริงๆค่ะ แล้วก็เดินผ่านไป เขาคนสามารถเข้าไปดูในวังได้ด้วยค่ะ เปิดเข้าไปดูในวังให้ด้วยเลย เห็นไหมคะ มาเปลี่ยนเวรกัน เดี๋ยวจะไปถาม จะถามนิดนึง Hei hei hvor lenge stå her? To timer แล้วก็ bytter ละ To timer bytter to timer bytter โอเค Tusen takk จ้ะเขาบอกว่าสองชั่วโมงค่ะ ยืนอยู่ตรงนี้แค่สองชั่วโมงต่อคนนะคะ หลังจากสองชั่วโมงปุ๊บเขาก็จะเดินกลุ่มเนี้ย กลุ่มที่ กลุ่มที่ห้าหกคนนี้ก็จะเดินกลับมาแล้วก็มาเปลี่ยนเวรกับเขา มีแค่นี้ค่ะ เขาไม่ได้มีวังใหญ่โตไม่เรื่องมากอย่างบ้านเรานะคะ
Du har lov til å gå her. Det er jo innafor der. Det er jo sånn
No open can go side inside.
Jeg har vært i Garden, og det er
Hvis du vil inn, så må du på baksida, så er det sånn eh, tårn.
I dag ikke open.
Eh, jo, bak.
Og bak open นะล่ะ Hva klokka steng ล่ะ
Hvis du vil på omvisning, så må du på baksiden av slottet.
Other side.
เออ Other side.
Yeah, if you want to have a view, you go this gate.
โอเคอ๋อโอเค Tusen takk จ้ะ
Kan du ta bilde med deg, eller?
เขาบอกว่า เขาบอกว่าถ้าเข้าไปนี่ต้องเข้าไปดู
Jeg går ta bilde.
ข้างในต้องไป
Jeg gjør det.
ไปโน่นเลยค่ะ ต้องไปข้าง หลังอ้อมไปข้างหลังนะ
Kanskje vi kan være med?
นะคะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวถ่ายรูปกับเขาก่อน ถ่ายรูปกับทหารนะคะ
So scared.
ค่ะ วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะในข้างบนของวังนะคะ ขึ้นมาชั้นสองของวังตรงพักที่สอง ก็จะมีเป็นสวนเหมือนกันค่ะ ดอกไม้สวยงามมากค่ะ ดอกไม้สวยงามมาก สวยงามมากดอกไม้นะคะ มีดอกไม้สวยงามมากไปตลอดรอบวังเลยค่ะ เห็นไหมคะ ดอกไม้สวยงามมาก อันนี้คือบริเวณข้างบนพักขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งของวัง ก็จะมีทหารอีกองค์หนึ่งค่ะ อยู่ตรงนี้ทหารอีกองค์หนึ่งอยู่ตรงนี้สำหรับนั่งเฝ้าก็สองชั่วโมงเหมือนกันค่ะ ทุกจุดจะมีทุกสองชั่วโมงเหมือนกัน ก็จะมาเปลี่ยนเวรกันแค่ยืนสองชั่วโมง แต่ว่าวังเป็นวังที่เปิดเผยอะไม่ได้ปิดมิดชิดเหมือนบ้านเราคือทุกคนสามารถเข้ามาเยี่ยมมาชมได้มาซักถามได้อ่าเมื่อกี้ยังถ่ายรูปกับทหารเขาได้เลยค่ะ สวยงามมากดอกไม้เห็นไหมคะ จะมีเดินแค่หกนายหนึ่งสองสามสี่ห้าห้านาย แล้วก็จะเดินวนไปแค่นี้ค่ะ เดินวนแค่นี้รอบสวนรอบวังไปเรื่อยๆ สวยค่ะ คือประชาชนเข้าถึงได้วังนะคะ ไม่ใช่มิดชิดอย่างบ้านเรา
Når vi hadde medisin òg,
นี่ค่ะ เขาก็จะเดินอยู่แค่นี้ เดิน เดินรอบๆแบ่งช่วงกันอยู่แค่นี้ค่ะ เดินไปเดินมาอยู่เงี้ย แล้วก็หยุดอยู่ตรงป้อมเล็กๆ เหมือนบ้านเราแต่ป้อมเขาแค่นี้ค่ะ ทหารรักษาวัง เขาเรียกทหารรักษาวัง นี่ก็เป็นด้านข้างของวังอีกด้านหนึ่งค่ะ House Palace นี่ค่ะ วิวสวยงามมากค่ะ อากาศดีมากวันนี้ คนก็เยอะ อากาศก็ดี เพราะว่ารอบสวนก็จะสวยงามนะคะ สวนที่ตกแต่งด้วยไม้ประดับตัดตัดตัดจากสวยงามค่ะ Laddaก็อยู่โรงแรมนั่นนะคะ ลาดิสันมองเห็นอยู่ใกล้ๆวังนี้เองนะคะ วิวออสโลสวยงามมากนะคะ ข้างหน้าจะมีแค่ทหาร อ่า คนเดียวค่ะ ยืนประจำอยู่ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ วังของกษัตริย์นอร์เวย์นะคะ ที่นี่จะเป็นกษัตริย์กับราชินีอยู่ค่ะ ส่วนลูกๆท่านก็จะไปอยู่อีกเมืองหนึ่งนะคะ เวลามีงานท่านก็จะออกออกมาตรงระเบียงนี้ชมขบวนพาเหรดขบวนต่างๆที่มาโชว์บนนี้ให้ชมนะคะ วันเกิดวันชาติวันอะไรก็จะออกมาตรงนี้นะคะ Ladda pa tour นะคะ สวัสดีค่ะ